ไก่ย่างที่นี่คือคุณเอาขุมไหนก็ได้บอกเลยคุณขุมไหนก็ได้คุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับย่างสามขุมนะครับสำหรับไก่ย่างที่นี่
อ่า นี่คือที่มาของคำว่าสามขุม
อ่า เลือกได้เลยย่างสามขุม
<laughs> มีสามสูตรมีสามสูตร
ขุมไหนก็ได้นะฮะคุณผู้ชมครับทุกวันนี้ในปั๊มน้ำมันมีร้านอาหารอร่อยอร่อยอยู่เยอะมากนะครับอย่างวันนี้ผมมาแวะเติมน้ำมันอยู่ที่ปั๊มปตทร่มเกล้าเดินผ่านร้านนี้นะฮะได้กลิ่นที่แบบมันหอมมากจนอดไม่ไหวสั่งเขาไว้แล้วนะครับไม่แน่ใจว่าที่ผมสั่งไว้ได้หรือยังนะครับ
อ้าว นี่พี่อาร์มจากสามสีรีวิวใช่ไหมครับ
พี่เคยดูเหรอครับ
ใช่ครับเคยครับ
เอาจริง <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากเจอแฟนรายการเช่นกันครับคุณผู้ชมครับว่าแต่อันนี้ใช่ของผมไหมฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ แต่ผมขอเรียนเชิญคุณอามาทานในร้านได้ไหมครับ ไหนๆก็มาแล้วร้านเพิ่งเปิดมาแค่เดือนเดียวเอง
โอ
แล้วส่วนที่
้
สั่งเอาไว้อะเดี๋ยวผมห่อกลับบ้านให้ได้ไหมครับ
ครับ ได้เลยครับถ้างั้นเดี๋ยวจัดไปเลยงั้นอันนี้พักไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปขอชิมทุกอย่างที่มีมีในร้านเลยนะ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
จัดมาเต็มๆเลยนะ
จัดให้ครับ
ลุยไปเลยครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราก็ย้ายเข้ามาอยู่ข้างในนี้แล้วนะครับนี่คือเจ้าของร้านย่างสามขุมครับผมอยู่กับพี่เก่งแล้วก็พี่มิวนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวั
สวัสดีครับ สวัสดี
ับนะ
สดีครับ
ครับ
เห็นว่าที่นี่เพิ่งเปิดไม่นานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เปิดได้
มาประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับหนึ่งเดือนครับใช่
กี่ ประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้นเองแล้วเป็นมาเป็นไปยังไงทำไมถึงเลือกที่จะมาเปิดแบบร้านอาหารที่เป็นอาหารอีสานแต่ว่าอยู่ในปั๊มแบบนี้
ก็เริ่มต้นมันมาจากร้านในครอบครัวฮะชื่อชื่อศิริชัยไก่ย่าง
ครับ อ๋อ
เป็น ระดับภัตตาคารภัตตาคาร
แบรนด์แบรนด์ดังเลยแบรนด์ดังเลย
ใช่ <laughs> เราก็อยากจะส่งต่อความอร่อย
ครับ
ไปพื้นที่อื่นๆบ้าง
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าย่างสามขุมครับ
อ๋อแล้วทำไมถึงเลือกที่จะแบบแตกลายออกมาเป็นย่างสามขุมแทนที่จะเป็นแบรนด์ศิริชัยไก่ย่างมาเลยเออ
ศิริชัยใช่ไหม เพราะว่าศิริชัยเนี่ยเป็นภัตตาคาร
ครับ
มีเมนูเป็นร้อยๆเลย
อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำเมนูทั้งหมดของศิริชัยนะครับแล้วเรามีการปรับเปลี่ยน
อืม ครับ
สูตรนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มันทันสมัยมากขึ้น
ครับ อ่า
แต่ก็ยัง refer หรืออ้างอิงไปยังต้นตระกูล
ครับ ก็คือมันมีมาตรเนี่ยมีมาตรฐานอยู่แล้วอะ
นะครับคือโดยศิริชัยไก่ย่างเรามีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะฮะเจ็ดสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ครับ
เราต้องการที่จะทำยังไงก็ได้ให้สามารถมีหลาย ๆ สาขาโดยที่แต่ละสาขาเป็นจุดส่งต่อความอร่อยอย่างที่พี่เก่งบอก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยออกมาเป็นเมนูที่คัดมาเฉพาะ
อ่าฮะ
ที่กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยน่าจะสนใจแล้วก็รับประทาน
ครับ อืม พูดถึงเมนูของย่างสามขุมกันบ้างเห็นบอกว่าเอาสูตรประยุกต์ adapt ใหม่นะครับมีอะไรที่เป็นไฮไลท์ของเราบ้างครับ
ใช่ครับ เอ่อต้องบอกว่าพื้นฐานของศิริชัยไก่ย่างก็คือไก่ย่างเนอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราถนัดเรื่องปิ้งย่าง
อ่า
อ่า
อย่างไก่ย่างสูตร original นะฮะ
ครับ
original ของเรามันเด็ดยังไงฮะ
จริงๆแล้วมันมีเครื่องเทศที่ผสมผสานระหว่างความเป็นจีนอยู่
ครับ อ๋อไม่ใช่ว่าเป็นไก่ย่างแล้วต้องเป็นอาหารอีสานล้วนๆอย่างนั้นแต่ว่ามันมีความผสมจีนลงไปด้วย
อืม ใช่ครับ
นี่คือไก่ย่างของย่างสามขุมครับคุณผู้ชมขอแบบยังไม่ต้องจิ้มก่อน
เรียนเชิญ
อืมผมมันเข้มข้นมากนะครับ
ครับ
แล้วพอเราเคี้ยวรสชาติของเครื่องปรุงรสชาติของเครื่องเทศที่มันหมักแล้วมันมันเคลือบอยู่ข้างนอกของเขาเนี่ยฮะมันเข้มข้นมากผมว่าไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้วเลยอะฮะ
ครับ ครับผม
คือเป็นรสชาติที่แบบ ว้าวเลย แต่จิ้มน้ำจิ้มแจ่วก็น่าจะได้แบบรสชาติอีก
อ่าลองลองดูครับ
อีกอีกอย่าง อืม
จะได้เทสเป็นไทยๆอีสานอีสานนิดนึง
สุดแจ่วก็จะมีความเผ็ดความเค็มความเปรี้ยวโอ้โหบวกกับอันนี้ก็คือเข้ากันสุดไปเลยนะแล้วถ้ากินกับข้าวเหนียวยิ่งจะยิ่งอร่อยมากๆนะผมว่านะ
ครับ ครับ ยิ่งยิ่งฟินเลยฮะยิ่งฟินเลย
ใช่ซึ่งนี่เป็น original
ใช่ครับ
ใช่ครับ
original ยังอร่อยขนาดนี้นะฮะ ต่อด้วยนี่นี่คือ
ต่อด้วยสูตรที่เราพัฒนามาเพื่อย่างสามขุมเลย
อ่า
อ่าสูตรนี้ก็จะเป็นไก่ย่างสามขุม
ไก่ย่างสามขุมนะฮะ
เราเราเราเห็นว่าคนสมัยใหม่เนี่ยชอบลักษณะของหม่าล่าเราก็เลยผสม
ครับ
เรื่องของหม่าล่าเข้าไป
เอาใส่ผงหม่าล่าเข้าไป่
ใช
ไก่ย่างสามขุมครับ หม่าล่าไม่ได้จัดเหมือนแบบไอ้ย่างหม่าล่าที่เขาขายกันนะ
ใช่ครับอ่าลิ้นไม่ชาลิ้นไม่ชา
ลิ้นไม่ชาเหมือนมันเหมือนเขามาแค่กลิ่น
ครับ
แล้วก็รสนิดหน่อย
ครับ
นิดหน่อยพอได้แบบอ่ามีมีความซ่ามีความอะไรอย่างงี้สนุกขึ้นมาหน่อยนึงนะแต่ว่ารสชาติ
สนุกขึ้นมา <laughs>
base ความอร่อยของเขาคือมาจาก original เลยส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็เติมความ ความ หอมแบบเอ่อมีเอกลักษณ์ของตัวหม่าล่าเข้าไปนะมันก็จะได้อีก
ครับ
feel หนึ่ง
ใช่ครับ
เฮ้ยไก่ย่างที่นี่คือน้ำจิ้มแจ่วไม่จำเป็นอะเอาจริงๆผมว่าคือเขาเด็ดด้วยตัวของเขาอยู่แล้วอะที่สำคัญคือไก่มันนุ่มมาก
ใช่
แล้วมันไม่แห้งจนเกินไป
ผ่านไปแล้วสองขุม
ครับ <laughs> มากลุ่มที่สาม
<laughs> ขุมที่สาม
ที่สาม
<laughs> กลุ่มที่สามแนะนำอะไรดีครับ
อ่าขุมนี้ฮะ
อ่า
ขุมย่างกระเทียม
ย่างกระเทียมอ๋อนี่นี่เขาจะมีแบบ
มันจะมีกระเทียมบวกเครื่องยาจีนอยู่นะครับ
อืม นี่นะฮะ
ลองลองลองไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อนครับ
กระเทียมนะฮะกระเทียม อืม
ถ้าคนที่ชอบเครื่องเทศนิดนึง
อืม ครับ
ชอบเครื่องเคียงนิดนึงนะครับ
ครับ
อืม
สูตรนี้จะ
เออ
ลงตัวที่สุด
แล้วนี่นะถ้าคลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะอุ้ยเด็ดไก่ย่างที่นี่คือคุณเอาขุมไหนก็ได้บอกเลยคุณขุมไหนก็ได้คุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับย่างสามขุมนะครับสำหรับไก่ย่างที่นี่
ครับ อ่า นี่คือที่มาของคำว่าสามขุม
อ่า <laughs> เลือกได้เลยย่างสามขุม
<laughs> มีสามสูตรมีสามสูตร
ขุมไหนก็ได้นะฮะอ่ะพูดถึงเรื่องของไก่ย่างผมเห็นตรงนี้น้องหน้าตาแปลกจากไก่ย่างทั่วไปไม่น่าจะใช่ไก่ย่างแล้วนี่น่าจะเป็นเนื้อ
เสือร้องไห้ครับ
เสือร้องไห้
แล้วเราเลือกคัดสรรเนื้อมาพิเศษนะครับคือเนื้อสเต็กนะฮะเนื้อริบอาย
นะฮะ ว้า วเป็นเนื้อริบอาย
อ่า
ขออนุญาตนะฮะ ขึ้นชื่อว่าเนื้อคนจะกลัวเหนียวซึ่งอันนี้มันนุ่มมันนุ่มเลยด้วยความเขาเขาเป็นแบบริบอายด้วยเนาะส่วนของเนื้อก็ไม่ต้องกลัวเลยว่า มันจะไม่เข้มข้นเพราะว่ามันมันจัดจ้านมากจริงๆ
ครับ ใช่ครับ
แล้วตัวซอสต่างๆที่มันเคลือบอยู่รวมไปถึงไอ้เจ้าข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว ใช่
พอกัดโดนเม็ดข้าวคั่วแล้วมันหอมแตกเข้าไปในปากอีก
โอ้ครับ
ได้อีกหลายหลาย feel เลยอ่ะสำหรับเจ้าไม้นี้นะครับไก่มีแล้วเนื้อมีแล้วหมูก็มี
อันนี้ก็เป็น signature ของทางร้านอีกเหมือนกันนะครับหมูกระเทียม
อ่า
เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเห็นไหมฮะว่ากระเทียมของเราอ่ะสามารถเอาไปต่อยอดพัฒนาเป็นเมนูอื่นได้อีก
อ๋อเป็นเป็นกระเทียมที่มาจากกระเทียมที่หมักไก่
ใช่ครับ
อันนี้จริงๆเด็ดตั้งแต่ยกมาแล้วฮะเพราะว่ากลิ่นกลิ่นเขานำมาก่อนเลย
กลิ่นนำมาก่อน
กลิ่นเขานำมาก่อนเลยนะหมูกระเทียม อืมโหแล้วหมูก็นุ่มมากโหอร่อยมากโหดีดีมากนะฮะดังนั้นคุณเลือกได้เลย ไม่กินเนื้อใช่ไหมไก่หรือหมูเออไม่กินหมูก็เนื้อหรือไก่นะครับเลือกได้ตามสบายเลยมีหมดเลยพูดถึงความย่าง
ครับ
นี่ยังมีสเต๊ะด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เมนูย่างไว้ใจได้ทุกเมนูแน่นอนนะครับซึ่งถ้าใครมาที่นี่ก็ไม่ใช่เฉพาะแค่ว่ามีแค่เมนูย่างอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ ครับ
ใครอยากจะได้เป็นแบบ feel กับข้าวนะเอาไปกินแบบโอ้จริงๆจังๆเลยก็มีแบบหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นนี่
ครับ อ่าก็สไตล์ไทยอีสาน
ลาบ ครับ
นะครับก็จะมีลาบหมู
นะ
ส้มตำนะครับแล้วก็
ครับ ต้มแซ่บต้มแซ่บ
ต้มแซ่บแล้วก็ลาบหมูทอด
อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง
ครับผม
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับอย่างที่บอกเลยว่าตอบโจทย์มากจริงๆสำหรับใครที่ เฮ้ยอยากจะหากับข้าวแต่ไม่อยากไปแวะตลาดอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเอาสะดวกจริงนะโทรมาสั่งก่อนก็ได้
ครับ
แล้วก็อ่ะกะเวลาว่ากี่นาทีแวะมาถึงปั๊มอะไรเงี้ย
ครับผม
เสร็จก็รับของขึ้นรถกลับบ้านสะดวกสบายไปเลยฝากร้านย่างสามขุมเลยครับเราพิกัดอยู่ตรงไหนช่องทางออนไลน์ยังไงเปิดปิดวันไหนยังไงบ้างฮะ
ครับ
สาขาแรกนะครับก็อยู่ที่ปั้มปตทร่มเกล้านะครับสามารถเข้าไปที่ Facebook นะครับย่างสามขุมได้เลยโดยศิริชัยไก่ย่างในพื้นที่ตรงนี้ครับสามารถสั่งได้เลยทุกแอปนะครับมีทุกช่องทางหรือเบอร์โทรติดต่อก็สามารถสั่งได้
ครับ
เปิดทุกวันครับจันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่หกโมงครับ
หกโมงเช้าเลยเหรอฮะ
จนถึง หกโมงเย็นครับ
หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นโอ้โหดังนั้นคุณได้ทุกมื้อเลยทั้งมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นฝากท้องไว้ที่ย่างสามขุมได้เลย
ครับ ครับคือเราเราไม่ได้หยุดเพียงแค่หน้าร้าน
ฮะ
กับ Delivery เท่านั้นนะครับ เรายังไปต่อในมุมของ Catering
อ่า
นะครับไม่ว่าจะเป็น ประชุมสัมมนากิจกรรมห้างร้านต่างๆที่ต้องการจัดจัด
ครับ ครับ จัดเลี้ยงต่างๆนะอ่า
นะครับเลี้ยง ก็ถือว่าเป็นการจัดเลี้ยงครบวงจรนะครับเรามีอาหารกล่อง
ครับ อ่า
นะครับบุฟเฟ่แล้วก็ซุ้มอาหาร
ฮะ ครับ
นะครับก็ติดต่อมาได้
ใครที่สนใจนะครับเรื่องของอาหารแซ่บๆโดยเฉพาะเมนูย่างผมการันตีเลยว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่เด็ดมากๆในบ้านเราเลยนะฮะสำหรับย่างสามขุมนะครับส่วนที่ผมสั่งกลับบ้านไว้ตั้งแต่ตอนแรกอันนี้ผมขออนุญาตไม่รับแล้วนะครับเดี๋ยวรบกวนห่อตรงนี้ให้ผมแทนได้ไหมฮะ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
เพราะว่าเยอะมากไม่น่าจะกินหมดตรงนี้นะครับสามสีรีวิวมาเยือนแบบบังเอิญบังเอิญเซอร์ไพรส์แบบนี้นะครับก็ต้องขอมอบสติกเกอร์สามสีรีวิวการันตีร้านนี้อร่อยไว้ให้กับย่างสามขุมเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่า